เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับยิปมัน ข้อที่ หนึ่ง ยิปมันเกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ที่เมืองฟอซาน มณฑลกวางตุ้ง ซึ่งเป็นสถานเกิดที่เดียวกับหวงเฟยหง ยอดมวยท่านหนึ่งที่มีตัวตนจริงๆในประวัติศาสตร์ของจีน และถูกคนรุ่นหลังนำเอาชีวประวัติมาสร้างหนังเช่นกัน ข้อที่ สอง จริงๆแล้วยิปมันเคยเป็นตำรวจมาก่อน แต่เวลาเราดูหนังในหนังไม่ได้กล่าวถึงเลย ยิปมันเป็นตำรวจอยู่ที่เมืองฟอซาน และเขาก็ได้ถ่ายทอดวิชามวยหย่งชุนให้กับลูกน้องเขาบ้าง แต่ช่วงชีวิตตอนที่ยิปมันเป็นตำรวจไม่เคยมีการกล่าวถึงในหนังทุกเรื่องที่สร้างขึ้นมาจากชีวประวัติของยิปมันเลย ข้อที่ สาม เรื่องราวของปรมาจารย์ยิปมันได้ถูกนำมาสร้างเป็นหนังถึง เจ็ด เรื่อง โดยผู้กำกับฝีมือดีระดับแนวหน้าอย่างหว่องกาไว เฮอร์แมนเหยา และวิลสันยิป ซึ่งเดี๋ยวจะใส่รูปตามไทม์ไลน์ให้ดูว่าไหนมาก่อนและมาหลัง ข้อที่ สี่ The Legend is Born ยิปมัน สาม เปิดตำนานปรมาจารย์มวยหย่งชุนของปี สองพันสิบ จริงๆแล้วไม่ใช่ภาค สาม อาจจะเป็นเพราะความเข้าใจผิดของค่ายหนังในไทยที่เข้าใจว่าภาคนี้เป็นภาคที่ สาม หรืออาจจะเป็นความตั้งใจของค่ายหนังค่ายนี้ที่อยากเอาชื่อเรื่องยิปมันฉบับที่ดังที่สุดของผู้กำกับวิลสันยิปมาเป็นตัวช่วยให้คนดูอยากดูฉบับนี้มากขึ้นก็ไม่แน่ใจ เพราะดันไปตั้งชื่อไทย The Legend is Born ไว้เป็นยิปมัน สาม เปิดตำนานปรมาจารย์หมัดหย่งชุน จนคนดูหนังเข้าใจผิดจนมาถึงทุกวันนี้ ทั้งที่จริงๆแล้วไม่มีความเกี่ยวข้องกับฉบับหนังของดอนนี่เยนเลย ข้อที่ ห้า ลูกชายของยิปมันเคยมาเป็นนักแสดงรับเชิญในหนังยิปมันของเฮอร์แมนเหยา ยิปชุนลูกชายสายเลือดแท้ๆของยอดปรมาจารย์ยิปมัน นอกจากที่เป็นที่ปรึกษาในการสร้างหนังยิปมันของผู้กำกับวิลสันยิปไปแล้ว เขายังเคยได้ร่วมแสดงสมทบในหนังยิปมันของเฮอร์แมนเหยาทั้งสองภาคอีกด้วย โดยในเรื่อง The Legend is Born ยิปมัน ยิปซุนได้รับบทเป็นอาจารย์ของยิปมัน แถมยังได้โชว์เพลงมวยหย่งชุนให้ได้ชมด้วย ส่วนอีกเรื่องคือยิปมัน The Final Fight ซึ่งเรื่องนี้ยิปชุนได้ออกมาเป็นนักแสดงรับเชิญในเรื่องเพียงเล็กน้อย แต่เป็นบทที่เซอร์ไพรส์คนดูกันเลยทีเดียว ข้อที่ หก The Grandmaster ของวองกาไว เป็นหนังชีวประวัติของยิปมัน เรื่องแรกที่เริ่มสร้าง The Grandmaster เป็นหนังชีวประวัติของยิปมันเรื่องแรกที่มีการสร้างขึ้นโดยหว่องกาไวได้ประกาศสร้างและเริ่มทำหนังเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี สองพันสอง แต่ด้วยความล่าช้าต่างๆทำให้สุดท้ายยิปมันของวิลสันยิปได้ฉายไปก่อนถึงสองภาค และโด่งดังเป็นพลุแตกจนเวลาผ่านไปถึง เก้า ปี หนัง The Grandmaster จึงได้ออกมาฉายตามมาเป็นลำดับท้ายๆในชุดหนังชีวประวัติของยิปมัน ข้อที่ เจ็ด วิลสันยิปไม่ใช่ญาติของยิปมัน แต่แค่บังเอิญแซ่เดียวกัน หลายๆคนคงสงสัยว่าผู้กำกับวิลสันยิปเป็นลูกหลานของยิปมันหรือเปล่า ตอบตรงนี้เลยว่าไม่ใช่ เพียงแค่นามสกุลเพียงคล้ายกันเท่านั้นเอง และข้อที่ แปด อาจารย์ยิปมันผู้ไม่ยอมแพ้ต่อชะตาชีวิต หลายๆคนอาจจะรู้จักยิปมันในฐานะยอดปรมาจารย์มวยหย่งชุนผู้ยิ่งใหญ่ แต่มีอีกมุมมองของยิปมันที่เป็นขั้วตรงกันข้าม และไม่ได้สว่างไสวเหมือนกับชื่อเสียงในวงการของเขา ซึ่งเรื่องนั้นก็คือเรื่องครอบครัวนั่นเอง ยิปมันต้องพบกับความสูญเสียครั้งใหญ่อยู่หลายครั้งในชีวิตครอบครัว ทั้งเหตุผลทางสงครามที่แสนโหดร้ายและอื่นๆมากมายที่ยิปมันต้องแบกรับเอาไว้ อย่างสาหัสสากรรจ์ในฐานะหัวหน้าครอบครัวต้องเผชิญกับปัญหาเพียงลำพัง หรือบางทีข้อนี้นี่เองที่ทำให้ผู้คนต่างชื่นชมและยกย่องให้ยิปมันเป็นสุดยอดปรมาจารย์ตัวจริง เพราะแม้แต่ชีวิตครอบครัวเขาจะไม่ราบรื่นนัก แต่เขาก็ยังต่อสู้จนมีชื่อเสียงจนมาถึงทุกวันนี้ หากเพื่อนๆชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ